ไตเสื่อมจะใช้ซีอิ๊วขาวในการปรุงอาหารปริมาณเท่าไหร่ดี เดี๋ยววันนี้มาฟังกันครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีๆกับตี้ธนเวชนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตัวซีอิ๊วขาวกันนะครับว่าถ้าเราจะนำมาใช้ในเรื่องของการปรุงอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อม ควรที่จะใช้ปริมาณเท่าไหร่ดีนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับโซเดียมนะครับต่อมื้อที่เราควรที่จะได้รับเข้าไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 400 มิลลิกรัมนะครับต่อมื้อนะครับ โดยที่ตัวซีอิ๊วขาวเนี่ย1ช้อนชานะครับก็จะมีปริมาณโซเดียมอยู่ที่ 400 มิลลิกรัมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังคุมอาหารนะครับคุมในเรื่องของโซเดียมอยู่ตี้ก็แนะนำว่าสามารถใช้ตัวซีอิ๊วขาวนะครับในการปรุงอาหารได้ 1 ช้อนชานะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ คู่มือในเรื่องของการคุมอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมนะครับ ดูคู่มือกินตามไตได้เลยนะครับ ในตัวหนังสือนะครับก็จะมีเมนูนะครับอาหารคาวนะครับทั้งหมด 25 เมนูนะครับแล้วก็จะมีเมนูอาหารหวานนะครับทั้งหมดอีก 10 เมนูนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถพิมพ์สั่งซื้อเข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ว่าสนใจในเรื่องของการสั่งซื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับ มาตอบให้นะครับ ว่าวิธีการสั่งซื้อได้ยังไงนะครับ